ไหน โอ้ยไม่มี ลาดอกบัวครับวันนี้ครับ ไหนก็ต้องหาได้สามดอก จากไม่ได้ต้องได้สามดอกวันนี้บูบู สู้สู้ ได้แล้วดอกหนึ่ง หน้าไปแล้ว กระหยอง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 อุ้ยผักเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ย อุ้ย ไม่ได้มานาน เนี่ย หมดเลยเขียวขจีเลยครับ เนี่ยผักอีทก ผักอะไรกันไม่รู้รู้แต่ผักดอกตัว มาลวดดอกตัวจ้ามาลวดดอกตัวจ้าเยอะแยะเลยเนี่ย ไอ้เยอะ เยอะแยะเลยมาลวดดอกตัวจ้า ค่อยมาเก็บวันหลัง ดอกบัวอยู่ไหนอ๋อ ดอกบัวไหว้พระครับ นี่ไงโอ้เรียบร้อยสามดอกครับอยู่มุมนี้เอง จับจับจับ อืม หลังสวยเลย หลังสวยเลย นี่ ว่าแต่สามเลยที่นี่ ไงตัวนี้ ดอกอยู่นู่น ยังไง ดอกบัวถวายพระก่อนครับ นี่อุ้ย ถอดรองเท้าลงซะละ อึ๊บนี่ สวยครับ นี่ห้าดอกแล้ว ดอกพอดีเลย ห้าดอกแล้วอุ้ยอุ้ยตกน้ำ อือ บูบูก็วิ่งไม่ยอมหยุดยอมหย่อนเลย เอ้ย อุ้ย เจอน้ำแล้วก็ดีใจ ใจจังเลยบูบัว โอ้โหดอกนั้นสวยเลยครับใหญ่ ขนาดใหญ่มาก บานซะละ เอาไว้ได้ละบานซะละ ครบแล้วครบแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยอัตรักครับผม ดำเต็มสระเนี่ย เต็มเลยจริงๆอ่ะ พอดีได้แค่นี้เลยหมดไม่มีเลย ได้ห้าพอดีโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม